โครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุขลุกนั่งปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุ และโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข@นครพนม 2 โครงการที่เป็นเลิศของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs จังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมได้รับคัดเลือกโครงการกิจกรรมของจังหวัดที่มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice สำหรับนำเสนอในนิทรรศการนานาชาติ Sustainability Expo 2023 ซึ่งนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้นำเสนอผลงานในรูปแบบ Live Action ภายในธีม Commitment Day มุ่งมั่นส่งต่อเพื่อโลกและคนรุ่นใหม่ต่อไป จำนวน 2 โครงการดังนี้ โครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุขลุกนั่งปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม ซึ่งจังหวัดนครพนม โดยนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกำหนดเป้าหมายพัฒนาสังคม และคู่คุณภาพชีวิตเพื่อสร้างความสุขอย่างยั่งยืนโดยมุ่งดูแล กลุ่มเปราะบาง สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs เป้าหมายที่ 6 การสร้างหลักประกันเรื่องน้ำและการสุขาภิบาลให้มีความยั่งยืน และมีสภาพพร้อมสำหรับทุกคน และการบรรลุเป้าหมายการให้ทุกคนเข้าถึงสุขอนามัยที่พอเพียงและเป็นธรรม ยุติการขับถ่ายในที่โล่ง โดยให้ความสนใจเป็นพิเศษ ต่อความต้องการของผู้หญิง เด็กหญิง และกลุ่มที่อยู่ใต้เกณฑ์สถานการณ์ที่เปราะบาง ภายในปี 2573 โดยมีที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนมเป็นหน่วยงานดำเนินการ จังหวัดนครพนมได้บูรณาการการทำงานร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน และภาคสื่อมวลชน เพื่อนำเอาศักยภาพของแต่ละภาคีมาบูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างและปรับปรุงบ้านที่ไม่มีส้วม หรือมีส้วมไม่ถูกสุขลักษณะ โดยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนจิตอาสาในหมู่บ้านดำเนินการก่อสร้าง โดยไม่คิดค่าแรง ซึ่งในปี 2566 จังหวัดได้จัดหาโถสุขภัณฑ์แบบนั่งราบแล้วจำนวน 3,514 ชุด และในปี 2567 ได้จัดหาเพิ่มอีก 2,011 ชุด รวมทั้งหมด 5,525 ชุด ความสำเร็จของการดำเนินโครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุขลุกนั่งปลอดภัย ห่วงใยผู้สูงอายุ จังหวัดนครพนมในวันนี้ กล่าวได้ว่าทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือร่วมกันอย่างแท้จริง โครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข@นครพนม ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานดำเนินการ โดยโครงการนี้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ในเป้าหมายที่ 3 คือการสร้างหลักประกันว่าคนมีชีวิตที่มีสุขภาพดี และส่งเสริมสวัสดิการสำหรับทุกคนในทุกวัย โดยเน้นการสร้างสุขภาพมากกว่าการซ่อมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ซึ่งมีภารกิจหลักในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ได้ดำเนินการตรวจและประเมินคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นเพื่อค้นหาปัญหาสุขภาพและรักษาโรคที่อาจจะพบในระยะเริ่มต้นให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย ตามชุดสิทธิประโยชน์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช และกรมบัญชีกลางตามสิทธิหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในจังหวัดนครพนม โครงการสุขภาพดีชีวิตมีสุข @นครพนม ดำเนินการโดยจัดกิจกรรมรณรงค์ตรวจสุขภาพประชาชนเชิงรุก มีการเปิดตัว kiosk ในพื้นที่ระดับอำเภอทั้ง 12 อำเภอ จัดหน่วยบริการตรวจสุขภาพ คัดกรองเบื้องต้นเคลื่อนที่ในกลุ่มเด็กปฐมวัย 0-5 ปี กลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่น 6-24 ปี กลุ่มวัยทำงาน 25-57 ปี และกลุ่มวัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จากการดำเนินการตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปี มีผลการดำเนินการ ดังนี้ ปี 2566 เป้าหมายประชากรจำนวน 560,027 คน ดำเนินการได้จำนวน 432,076 คน คิดเป็นร้อยละ 77.15 ปี 2567 เป้าหมายประชากรจำนวน 22,358 คน สิทธิข้าราชการประกันสังคมอ้างอิงจากจำนวนตรวจคัดกรองสุขภาพปี 2566 ดำเนินการได้จำนวน 19,072 คน คิดเป็นร้อยละ 85.30 จังหวัดนครพนมเล็งเห็นความสำคัญและเป้าหมายของสหประชาชาติ ที่มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเน้นความสำคัญของการพัฒนาเชิงพื้นที่ เพื่อนำวาระการพัฒนาระดับโลกสู่ชุมชนท้องถิ่น โดยคาดหวังว่าผลงานดังกล่าวจะสร้างแรงจูงใจให้ทุกภาคส่วน ตระหนักและเห็นความสำคัญของการดำเนินโครงการต่างๆ พร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐมากยิ่งขึ้น